สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ผมมาดูนาของผมนะครับ ก็มาดูว่า น้ำท่าเป็นยังไงนะครับ น้ำลดไหมน้ำยุบไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องมาดูนะครับ แล้วก็มาดูเครื่องนะครับ เครื่องเพราะว่าเครื่องเราตั้งไว้ที่นานะครับ ดูความปลอดภัยว่ามันยังอยู่ดีไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อย่างเช่นเคยนะครับ ผมน้ำมันเยอะอย่างที่บอกคราวเหมือนคราวคลิปที่แล้วน้ำมันเยอะครับ ผมก็เลยจะต้องเอารอบมาตั้งไว้เผื่อจะได้ปงได้ปลาไปทำอาหารกินมากครับ แต่ช่วงนี้ไม่ได้ เข้าครัวทำอาหารเท่าไหร่เลยนะครับ เพราะว่าครัวยังไม่พร้อมครับ ผมกำลังสร้างบ้านอยู่ครับ รอทำบ้านเสร็จก็จะมีครัว ได้ทำอาหารกันได้แบ่งปันประสบการณ์การทำอาหารให้เพื่อนๆได้รับชมเหมือนเช่นเคยเหมือนอดีตที่ผ่านมานะครับ แต่ช่วงนี้ก็ดูการทำนาของผมไปก่อนนะฮะ ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่คอยติดตามกันนะครับ เสียงเครื่องยนต์เล็กอืดอืดอืดตอนนี้ก็คือเขานาข้างๆเขาหว่านปุ๋ยนะครับ ก็จะมีเสียงเครื่องหน่อยเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ารอบที่ผมวางไว้ จะติดปลา อะไรบ้างนะครับ อย่างคราวที่แล้วโชคไม่ดีครับ ไม่ได้ปลาอะไรเลย เพราะว่าน้ำมันยังเป็นน้ำใหม่ๆอยู่ ฝนมันตกหนัก ตอนนี้น้ำก็เริ่มขังแล้วครับ ปลาอาจจะผุดขึ้นมาจากดินก็ได้ หรืออาจจะหลุดมาจากไหนก็ได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สำหรับผมช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มีแต่นาเขียวๆให้เพื่อนๆได้สบายตาครับ เวลาชมคลิปอย่างเงี้ยนะครับ ก็สีเขียวนะครับ ดูสดใสนะครับ สบายตาทุ่งนาเขียวขจีครับ ใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้วครับแป๊บนึงครับ เรามาลุ้นกันครับว่า จะได้ปลาไปแกง หรือไม่ได้เลยก็อาจเป็นได้ครับ ถ้าโชคไม่ดี ถึงแล้ว โอ้โห วันนี้ผมมาคนเดียวนะครับ ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีตากล้องก็ เดี๋ยว ลงคนเดียวเลย ถือกล้องไปด้วย มือเดียวเลยครับ เฮ้ย เหมือนมี ดำๆครับ งูหรือเปล่า ว้าว ว้าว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  ช่อนครับ ช่อนครับ นี่ครับโอ้โห ตัวเครื่องเลยครับสองตัว สองตัวนี้โหแกงในหม้อใหญ่เลยเนี่ย โอเคเลย แกะเชือกก่อน เรามาดูกันครับว่าจะตัวใหญ่ไหม นี่ถ้าเกิดผมแกะไม่ดีปลาหลุดดิ้นลงน้ำเลยนะครับเนี่ย นี่ก็น้ำนะครับสองข้าง มือเดียวด้วย ตั้งรอบก่อน เพื่อความปลอดภัย โอ้ ตัวใหญ่นะครับ โอเคเลย ผมได้ปลาไปแกงแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวหาทำเลตั้งกล้องก่อนแป๊บหนึ่งครับ โอเค นี่ถุงใคร ยืมหน่อย ล้วงเลย แรงดีนะ ถ้าหลุดนี่เกมเลยเนี่ยนี่ครับเพื่อนๆครับโอ้ ใหญ่เนี่ย อีกตัวหนึ่ง นี่ตัวหมอครับ ผมได้อาหารแล้วครับวันนี้ เดี๋ยวเอาไปวางที่เดิมครับ ล้างมือเรียบร้อย นี่ครับ ผมเอาไปวางที่เดิมครับก็คือตรงนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ก็จะ มาดูใหม่นะครับว่าจะ ได้ปลาไหม โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ก็เราก็จะกลับ เอาปลาไปทำอาหารครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ